สำนวนไทยที่ว่า แข่งเรือแข่งพายแข่งได้ แข่งบุญแข่งวาสนาแข่งไม่ได้ ก็หมายความว่า ทุกอย่างแล้วแต่บุญกรรมที่ทำมา เราจะไปแข่งกับเขาไม่ได้ เขาบางทีเขาโชคดีบ่อยๆ เพราะว่าเกี่ยวกับบุญที่เขาได้ทำมาได้สะสมมาทั้งในอดีตชาติหรือปัจจุบันชาติ เขาทำมามากเขาก็ย่อมได้รับกุศลมาก มันแข่งกันไม่ได้ เราจะไปสู้ยังไงก็ไม่ได้ต่างกับการแข่งเรือแข่งพาย ถ้าเรามีแรงมาก เราออกแรงเท่าไหร่ เราก็ได้รับชัยชนะเท่านั้น มันไม่ได้เกี่ยวกับบุญวาสนา นี่ก็เป็นสำนวนเปรียบเทียบ แต่มันก็มีอีกสำนวนหนึ่งที่ว่า มือไม่พายก็ยังเอาตีนราน้ำก็หมายความว่าตัวเองขี้เกียจไม่ทำอะไรหรอก แต่ก็ไม่ให้คนอื่นทำอะไรได้สะดวก คือมือเนี่ยปกติในเรือเนี่ยถ้ามีหลายคนก็ต้องช่วยกันพาย มันจะได้ไปเร็ว แต่ตัวเองไม่พายหรอก คนอื่นเขาพายกัน ตัวเองเอาเท้าหรือตีนลงแช่ในน้ำ คือหมายความว่าพอเอาเท้าลงไปในน้ำเนี่ยมันก็จะทำให้เรือไปได้ช้าขึ้น นี่แหละก็เป็นความหมายของไม่ทำแต่ยังขวางไม่ให้คนอื่นเขาทำงานได้สะดวก แต่ลักษณะอย่างนี้มันไม่ได้ใช้ไม้พาย เรือมันใหญ่ มันนั่งพายเนี่ยมันก็ต้องใช้พายที่ใหญ่กว่า มันก็ยกหนัก มันก็เลยต้องมีหลัก อันนี้เป็นหลักแจว หลักแจว อันนี้ไอ้อย่างนี้ก็เป็นแจวอ่ะ มันจะใหญ่กว่าใบพาย พายนี่มันก็เล็ก ก็คือก็ลักษณะมันก็เหมือนกับพายเรือเหมือนกัน แต่หมายความว่าคนแจวนี่ต้องยืน แล้วยืน แล้วก็แจวไปข้างหน้า อันนี้ เรียกว่า เรือ แจว แล้ว ถ้า ไปเปรียบ แล้วเรือจ้างล่ะเป็นยังไงเรือจ้างก็หมายความว่า คนนี่ รับผู้โดยสารมาใช่ไหมเอาไปส่งขึ้นฝั่ง อันนี้เรือรับจ้างจากฝั่งนี้ ไปสู่อีกฝั่งตรงกันข้ามหรือว่าไป คือส่งเขาขึ้นฝั่งแล้วก็ยังมีอีกความหมายหนึ่งซึ่ง หมายถึงครู ผู้สอนนักเรียนเสร็จแล้วเขาสำเร็จแล้วก็เหมือนกับว่าเขาได้ขึ้นฝั่ง ก็มีความหมายว่า ครูนั่นเองถ้าก็คือเรือจ้าง แต่เรือลำนี้ เป็น ย่อขนาด จัดเป็นเครื่องราง ที่ ใช้สำหรับ ให้มีความรุ่งเรืองทำมาหากินขึ้น ค้าขายร่ำรวยนะร่ำรวยรุ่งเรือง มียัน เต็มลำเลย ข้าง ใต้ท้องเรืออย่างนี้เขาเรียกว่าท้องเรือ ก็มียัน หัวเรือ สังเกตได้ว่าหัวเรือนี่มันจะ ที่จริงหัวเรือมันจะใหญ่กว่านะ อันนี้ ถ้ามีหลักปักอยู่แสดงว่าอันนี้คือหัวเรือ ส่วน ตรงนี้ก็คือท้ายเรือ มีผ้าแดงผ้าเขียวผ้าเหลืองผูก ก็เป็น เครื่องรางมีสายสำหรับแขวนด้วยมันก็จะต้องแขวนในที่สูง ส่วนมากเราก็จะเห็นที่จะอยู่ตามร้านค้า เป็นเคล็ดเป็นความเชื่อ ของคนไทย ตั้งแต่สมัยโบราณโบราณมาแล้ว